สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำน้ำพริกมะขามกันนะคะ ช่วงนี้มะขามอ่อนกำลังออกนะคะ ส่วนประกอบของน้ำพริกมะขามก็คือมะขามอ่อนนะคะ เราจะเลือกแบบที่ยังไม่มีเม็ดขึ้นมานะคะ ฝักเขาจะแบนๆ การทำความสะอาดก็คือ พอเราได้มาแล้วก็แค่ล้างแล้วก็เอามือถูๆก็พอนะคะ เขาก็จะออกแล้ว ในคลิปเนี่ยตัวมะขามจะสองขีดนะคะ หมูบดค่ะ หมูบดสามขีด พริกขี้หนูสามสิบเม็ด กระเทียมยี่สิบกลีบนะคะ กะปิหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลปี๊บหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะตำกระเทียมกับพริกขี้หนูก่อนนะคะ ความเผ็ดเนี่ยถ้าเพื่อนๆชอบเผ็ดก็ใส่เพิ่ม หรือถ้าไม่ค่อยกินเผ็ดก็ใส่น้อยกว่านี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะตำสองอย่างนี้ให้ละเอียดก่อนนะคะ ที่เราตำพริกกับกระเทียมแหลกแล้วนะคะ เราก็จะมาตำมะขามอ่อนกันเลยค่ะ ใส่หมดเลยนะคะ หลังจากที่เราตำมะขามแหลกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กะปินะคะตำให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวเราจะไปผัดกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกของเราเดี๋ยวเราจะไปผัดกันนะคะ ตั้งกระทะนะคะ ไฟกลางนะคะ ใส่น้ำมันพืชประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ เราก็จะใส่เครื่องลงไปค่ะ ผัดจนหอมเลยนะคะ พอพริกเราเริ่มหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่หมูบดเลยค่ะ ผัดจนกว่าหมูบดจะสุกนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาปรุงกันค่ะ หลังจากที่หมูเราสุกนะคะ เราก็จะปรุงด้วยน้ำตาลและน้ำปลาเลยค่ะ ตัวรสชาติเขานะคะ จะแล้วแต่ความชอบเลยค่ะ เราชอบรสไหนเราก็ปรุงได้เลยนะคะ แต่ตัวน้ำพริกตัวเนี้ยเขาจะเปรี้ยวหวานนำตามด้วยเผ็ดและเค็มนะคะ หลังจากที่เราปรุงรสได้ตามที่เราชอบแล้วนะคะ เราก็ผัดจนเขาสุก ไม่ต้องถึงกับงวดนะคะ สุกแล้วเราก็ตักใส่จานได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกของเรานะคะ เอาไว้ทานกับผักสดๆนะคะ เป็นน้ำพริกที่ทำไม่ยากนะคะ แล้วถ้าเราทานไม่หมดเราเก็บใส่ตู้เย็นได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ